ลงโซเชียลมันดู
มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับ
เก๋ละ
ลาบส้าแกงอ่อมบะหมี่ครับวันนี้
เนี่ยอย่างนี้ขอพอกำหนด
มีขนมเส้นน้ำเงี้ยว
พัด
แกงผักกาด
อย่างยังพัดพัดกล้วยเสียน
พัดพัดจิ้นใส่ขิง ไข่ แคบป่า แกงฟักมาเด้อครับพี่น้อง
มาเชอมาเด้อ
สมาคมสมดาว
เดี๋ยวก็มีนะคนนึงพูดกับมา
มาจ้ามาจ้า
มาเด้อมาเด้อแมว คนนึงที่เหลือมาหมดเนาะคนนึงที่เหลือมา
โอ้
ได้กินมานะ
โอ้เขานี่แกงมาฟาดน้ำละเออนั่นน่ะ
น้ำน้ำแกงมาฟาดน้ำ
เดินไม่ใช่ต้นกระดาษเจ้า
ก่อน
เออ ได้ค้างมือเหรอ
มันดำเขาเลยนะมันใจมันนี้นะ
เอาไปกลางโต่งมารับเหมือน ยัง โอ้ยเต็มกล้องเลยนะหวานจะได้
ขายล่าเหลือไก่ที่ผมไว้ด้วยว่ะ
ไอ้ยาก๋วยเตี๋ยวอย่างเนี้ย
วันนี้มีบุญ พยาแก่เราก็จะได้กิน
ล้ำเนาะแต่ว่าพัดน้ำน้ำ แต่นี่ก็ล้ำ
อาดอึดอาด
มาจ้ามาจ้ามือนั้นแต่กินข้าวด้วยกันเจ้า
แอนมากินนะ
เออผมเอง
กินนะ
ว่าผมมันดังมาก่อนนี่
กินเจ๊
แล้วนี่เอาอย่างมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แมงมึง
โอ้เอาไปไป
ว้าย แมงมุมขนอย่างนั้นเหมือนกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องห้างนั่นนะ
อุ้ยหันกำแล้วเนี่ย
ป้าไหนมาเนี่ย
ไปบุญโคมากันนั่น
เออ อุ้ย
ขอนะเจ้าขอตีเลยเจ้า ขอตีเลยเจ้า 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 เจ้า ก็จุดล้ำนะ
เออขอโทษนะ
แม่กันหมดแล้วนะ
นั่นน่ะ เออพวก
กินนะ
ให้กันดีล้ำอันไหนจะดีล้ำ
นี่อย่างผัดกะเพราวะ
ยายกินตีนกะ ไปยิ้มนะ
แอนไม่ชอบเป็นอารมณ์นี่หลัง
เออกินเจ
มันมันกินเจ มันกินเจ
เรื่องพ่อเหรอ เรื่องพระ
เออข้างนี้เหรอ
เรื่องผ้า กินไง
ก่อนคุณเด้อใส่ยันรู้
เจ๊ ตายตัดหนัก
อืมหอมละมือเนาะ
เออตู้แม่หอมละมือ
ไม่เอาขนมเส้นก่อนจ้า
โอ้ได้กินปีไปแล้วครับ
เออ
ที่เห็น
เอาเจ็บก่อน
ที่สำนักงานอยู่
อันนี้ บ้าน
เดี๋ยวจะไปซื้อให้เขา
ชื่อผู้รับชื่ออะไรครับ
เออน้องซื้อตีตังมาในตังมา
สัญลักษณ์
ก็ขายแล้ว
ไม่ใช่เข้าฝั่งหรอก
นี่เลย
สัญลักษณ์ เออทำเข้าระบบคาโก้คาโก้รับของนู่นครับสำนักงานนู่นครับไม่ได้ผ่านหน้ารถนะครับ
เอาว่ะ เขานึ่งงานกับนี่นะมากินกันกา
เออผิดเลย
เออ เอาแอนเอาไว้กินเออเขานึ่งงาน กินเก๋ โอ้ ปลาไม่กินเลย ปลานี่นี่กันกินก้างอ่ะ อ๋อ ได้ละ
ปลาย่างกินนี่ อืม
ลำเจ้าลำ
หม้อเต็มหม้อ
เจ้ากับหลายคนลำหน่อยเจ้ามาเด้ามาเจ้ามา
สีเมียนเดียวนะ
ร้านเจ้าร้านมีหลายเจ้าเจ้าตีนี้หลายนะสองสี่หกแปดสิบเจ้าไปม้วนตีนะ
ไปทั้งนั้นละ
ลำอยู่
อืม
ลำอยู่
เออบอกว่าแบบนี้ละ เออ
น้ำซุปมันลำหนา
เออ ตอนนี้ของจีน
เอาเป็นอย่างมาเอาจีนขึ้นมากเนาะ
เออ
นี่บอกว่าใส่ผักนั่นน่ะ เช้ามา
แล้วต้องการไก่หัวคาแล้วนะครับ
เช้ามาแต่เช้ามาว่ะ
ไปไหนครับ อันนี้กันนี่
เช้ามาจะ ขายได้กับใครบ่ กับใครสีได้นะ อืม เขาจะเช้าอ่ะ หน้าตาเนี่ย จากจากแบบเพิ่มย้ายได้ โอ้เป็นแย่ของกินนะเป็นแย่คอนเป็นแย่คอนตักคอนแต่เป็นแย่ของกินหลายอย่างหลายทาง
จะขายถึงเก้าบาทเก้าบาท
เรามาแต่ถ้าเป็นแกงเป็นที่ล้วนๆไม่ได้ไม่ยาจับพริกนะ ย่าจับด้วยนะ แม่แม่จะว่าเนาะพี่
จ้ามาจ้า
รับเอาใจก็ไม่รสชาติที่พอมือแต่ละคนเรากินด้วยกันนะ
เออขาดยาง
อะไรอย่างนะ
ขาดต้ม
เออเลยล้อกันแล้ว ตามกันไป ตามทุกตามทุกขาดตามทุก
น้ำกับส้ม ตัวเขาน้ำส้มมันนี่
บอกบอกกล้องเลยก็ขาดตามทุก
มันนั่งอยู่นั่นไปเว้ย
เดี๋ยวว่าเฮ้ยมันงั้นหมูไข่ได้อีกอ่ะ เอาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบโตเลย
หมุนทางเดินทางนั่งได้ไหม
โอ้หมดที่ทำการเนี่ยต้อง
เนาะ
บอกไก่กินกินข้าวไปละ
อ๋อหยอกมันก่อนเลย
กะเสื้อเสื้อเสื้อไหนยะตรงเปิ้ลนะ
นั่งอยู่หลังตรงนี้
ตรงไปอยู่กับตรงนี้เสื้อนี่
แต่ว่าว่า เรื่องขายก็สร้างไม่อยาก
ทำแบบขายก็ได้อยู่
สร้างอย่างเดียวสร้างค่าสาวอย่างเดียวสาว
ฝันฝันมันไม่แม่สูงมาแม่เนาะ
เชียงใหม่เที่ยงตรงนะครับเชียงใหม่เที่ยงตรงเลขห้าสองสามนะครับไปเหนือแม่จางดอยสะเก็ดเชียงใหม่ครับ
ข้างน้อยกล้าสาวไปไปควบไปควบเห็นไหมควบควบสาวควบคนเข้าหาสาวนี่
ไหน โอ้อยู่ไหน ไม่มีรถออกไปอ่ะ
นะผมก็ห่อก็มี
ไม่ใช่ ตรงบขสอ่ะ
เห็นป่ะ
ที่เคยมาหาพี่เออหลังบขสอ่ะ
อุ้ยน้องบ้านมาแม่มึงจะมองว่ามึงมันจะกินเหล้ากินเบียร์ นั่นนี้นี่มึงไปกินแกโรงแรมเห็นพวกพวกมึงยังเต้นไปอย่างเที่ยงเดียว
แต่โรงแรมไทย
วันนี้โมนี่เก่าแล้ว โอ้ยหนีสารว่า
กูตั้งล่ะพระแม่มึงมาได้แม่มึงนอนมันกินเหล้ากินเบียร์กินเหล้ากินเบียร์พอมันไม่มีเรื่องเดียวคนเดียว
เราบินก้นเข้าไปแค่